ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตาม ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทำตามคลิปนี้กันได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูเพื่อไปเป็นแนวทางในแพลตฟอร์มอื่นๆกันก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการผ่านเว็บไซต์ที่เราได้ไปทดลองใช้งาน เพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะทำตามก็แนะนำให้มาเปิดโปรไฟล์เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ และสำหรับขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็ให้มา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ จากนั้นเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นก็ให้มากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลยนะคะ ค่ะ มาเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ และทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ TikTok กันได้เลย จากนั้นก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ อย่างวันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามเราก็เลือกไปได้เลย และในส่วนของบริการนะคะ ก็มีบริการหลากหลายให้เราได้เลือกกันมากมายเลยนะคะ เขาก็จะแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆเอาไว้ให้เรานั่นเอง เราก็เลือกเรทราคาที่เราต้องการไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นเมื่อเราเลือกโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด Copy Link กันไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสักหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็พอนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยในการทำรายการก็อยู่แค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะคะ จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อไปได้เลย ค่ะเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะหรือรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้เลือกทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เข้าสมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินตรงนี้ไม่พอนะคะ ก็สามารถคลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงินก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานแล้วเลือกทำตามกันได้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์และเกิดปัญหาติดขัดอะไรนะคะ ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันได้ที่ปุ่มด้านข้างได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วให้กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่ต้องการทำตามขั้นตอนให้ยุ่งยากนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ ไลน์ แอดเพื่อคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแจ้งปัญหาลงไปกับแอดมินได้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดชื่นชอบและพึงพอใจ อยากแนะนำให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆเข้ามาสมัครใช้งานได้เลยนะคะ และเมื่อมีการสมัครใช้งานหรือว่าลงทะเบียนหรือมีการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยสร้างรายได้ของเราไปอีกหนึ่งช่องทางเลยนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขของทางเว็บไซต์ ก็สามารถคลิกมารับชมกันได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นเดี๋ยวเรามารีหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตามกันนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะยอดก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอมาลองสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ